สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่หนึ่ง มื้อนี้ผู้ใดดวงดีก็โชคเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนเลย อั่น มาอัปเดตพริกกะเหรี่ยงของป้าเดือนให้เบิ่ง ที่แรกมันใบงามงาม บัดนี้มันหงิก ป้าเดือนก็เลยลองเอาน้ำปูนใสฉีดลองเบิ่ง กำลังสิคืนมา กำลังติดลูกน้อยน้อยอยู่นะ ป้าเดือนก็เลย อั่น ถ่ายมาให้เบิ่ง ใบกำลังสิฟื้น เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งใบมันหงิก ใบหยิกใบงอ ป้าเดือนก็เลยลองเอาสูตร อั่น ที่เขาบอก กำลังงาม โชคโชคเด้อค่ะ มื้อนี้ผู้ใดก็ได้ เอา หวัดดีค่ะ ปลอดภัยจากโควิดเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย